อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ โอ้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  ชมรุ้งกินน้ำกันค่ะยามเช้าสวยงามมากเลย
acht Uhr dreißig die
อุ้ย
Mecklenburg-Vorpommerns Ministerpräsidentin
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูภาพดูภาพดูภาพ
Berichte bestätigt, wonach die Corona-Auflagen bis mindestens
อย่าภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ
sollen. Die Einschränkungen
ตอนนี้ยายกรจะไปหาหมอค่ะ มีนัดกับหมอเช้านี้ พี่น้องดูภาพรุ้งกินน้ำสวยสวย ฝนก็ตกโอ้ย อุ้ยนี่ มันยืนกินอยู่ใกล้ๆบ้านยายกรนี่นะ โอ้ยเนาะ ไม่มองไม่เห็นกันเลยอ่ะ เนี่ย โอ้ย ขึ้นหลังคาบ้านถ่าย ถ่ายภาพรุ้งกินน้ำค่ะ เออนั่นนะเอาไปนู่นไปนู่นเออนี่ตรงภาพตรงนี้สวยหน่อย เอาใหม่สิ ค่ะพี่น้อง ที่ก่อนพาพี่น้องมาเข้าป่าสำรวจเห็ดเนาะจ้ะ เห็ดนางฟ้า มาเบิ่งว่ามันเกิดหรือไปพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เห็ดนางฟ้านางลมไหมพี่น้อง เมื่อกี้นี่เจอต่อหนึ่งแต่ว่าเท่าเท่า เบิ่ง อุ้ยอันนี้กะ นี่พี่น้อง มันเป็นสีนี่เนาะค่ะมันเป็นน้ำต้นไม้มันบ่งามนะพี่น้อง นี่ค่ะ กินได้อยู่เด้อค่ะนี่ แต่มันบ่งามพี่น้องบ่เอาเนาะจ้ะ บ่เอา ให้เขาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ไปไปเป็นต้นต่อไปจ้ะ มันอยู่น้ำต้นไม้จังซี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิมาเบิ่งอัน เห็ดหูหนูนำแม่จ้ะ แต่ว่า ยี่ก่อนไปบ่ฮอดโซนเห็ดหูหนูเกิดเด้อค่ะบัดนี้นี่สิสิออกไปแล้วค่ะเพราะว่าอัน แวะมาสำรวจซื่อๆเนาะค่ะเพราะว่าได้ก่อนไปหาหมอมา ก็เลยแวะมาสำรวจป่าเนาะค่ะว่ามันมายังเนาะค่ะแต่ว่าอีกโซนหนึ่งเห็ดหูหนูที่ยี่ก่อนเคยเอาน่ะยี่ก่อนบ่ได้บ่ได้ย่างไปฮอดโซนพุ่นจ้ะ ตอนนี้ก็ให้อ่า คุณพ่อบ้าน จอดรถถ่าอยู่จ้ะจอดรถถ่าอยู่ข้างนอกเลยก่อนย่างมาสำรวจเบิ่งแป๊บนึง แต่คิดว่าถ้ามันเกิด ก็สิบ่เก็บดอกจ้าเพราะว่า บ่ได้เอาหยังมา มาย่างเบิ่งสำรวจซื่อๆถ้ามันเกิดมื้อรุ่น ที่ก่อนว่าง ก่อนก็จังสิเอา อุปกรณ์มาเก็บเอาเนาะจ้ะมื้อนี้ เอาเบิ่งลาดลาวซื่อๆพี่น้อง อืมต้นไม้งามงามแม่พี่น้อง อืมนั่นน่ะ ต้นไม้งามงาม เป็นตะเกิดเฮ็ดดีบ่ซุมเจ้าว่า อืม มาโซนนี้อัน บ่ค่อยมีต้นไม้ที่อันเห็ดหูหนูเกิดเนาะจ้ะไปอีกโซนหนึ่งพุ่นจ้ะ เห็ดหูหนูมันสิเกิดดีดี เอา เอาไปแล้วค่ะ พาพี่น้องออกไปแล้วจ้า เห็ดนางฟ้าพี่น้อง นี่ เอา มันแก่อะพี่น้องค่ะ เห็ดนางฟ้าจ้าบ่เอาดอกค่ะเท่าเท่า พี่น้อง โซนนี้อย่างสวยเลยค่ะ แล้วพี่น้อง พี่ก่อนจะพาพี่น้องเดินไปนะคะ เพื่อ เฮาสิได้ เจอเห็ดเผิ่งบ่นะคะ ตอนนี้ยายกรก็ได้เห็ด เห็ดม่วงนะคะยายกรจะไปหมกพี่น้องเห็ดม่วงนะคะ เห็ดตะปูนะคะ ที่ยายกรพ่อ แต่เห็ดตะปูยายกรบ่เอาค่ะพี่น้อง เขาก็เดินไปออกกำลังกายไป กับป่าที่สวยงามพี่น้องมันสวยนะเข้ามาข้างในยิ่งสวยเลยพี่น้องนี่สวยนะ อย่างนี้ลักษณะนี้เลย อุ้ย สดชื่นแจ่มใสพี่น้องเอ้ย บรรยากาศชุ่มชื่นพี่น้อง ชุ่มชื่นมาก อุ้ยนี่ เจอเห็ดผึ้งเกิดเห็ดผึ้งอะไรพี่น้องดูดินี่ อุ้ยเจอจริงด้วย อุ้ยเห็ดอะไรอ่ะ อุ้ย กินได้อยู่จ้ะแต่ยายก่อนบ่เอา นะคะ ไม่เอานะคะดอกนี้แก่เกิน เขาแก่จ้ะเขาแก่ อุ้ย สวยงาม ตามท้องเรื่อง อุ้ยนี่ค่ะ นี่ดอกอ่อนเขานะพี่น้อง นี่ค่ะ อืม อุ้ยขึ้นล่าตัวจ้ะ ขึ้นรานะคะ ไม่เอาจ้ะไม่เอา อู้สวยงามมากเลยป่านี้พี่น้อง เดินไป ลุ่นหาเห็ดไปนั่มพี่น้อง พ่อเห็ดกินได้ ยายก่อนกะเจ็บเนาะจ้ะ ออกกำลังกายไป เดินไปนะ เออดีนะอย่างเงี้ย ได้รุ้นได้หาเห็ดไปด้วยอุ้ยอันนี้เห็ดอันนี้ กินไม่ได้ อุ้ย โอ้โหดู เสียงกวางมันฮ้องอยู่ทางในพุ่นพี่น้อง เสียงกรวง มาตรงนี้ยิ่งสวยพี่น้อง ป่ากว้างมากนะพี่นวลนะ ป่ากว้างกว้างพี่น้อง นะ โอ้โหปุ่นอ่ะไปโน่นปุ่น ยิ่งกว้างเลยค่ะ ฝนกำลังจะลงเม็ดพี่น้อง เอา พาพี่น้องเดินป่าสวยงามสักคักๆละมื้อนี้ เนาะค่ะ เดินป่าอีหลีพี่น้อง ไปแล้วจ้าไปแล้ว